โอ้เช้านี้ ฟ้าสลัวสลัว ครับ เกียรทำงานเลย สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันนี้ก็ งาน ฮอนด้าแจ๊ส นะครับ Jazz gd สาม Jazz gd สาม นะครับรุ่นสาม gd นะครับ gd รุ่นสาม เอ่อ คันนี้ลูกค้า ต้องการเปลี่ยนเครื่องนะครับเพราะว่า เกียร์หอนแล้วนะครับเกียร์เสียงดังเนี่ยเอาท่อนี้ส่องเข้ามาในรูเนี่ยนะ เกียร์เสียงดัง เอ่อ ควันขาว นะครับควันขาว แล้วก็เครื่องเนี่ยเคยทำมาแล้ว แต่แกซื้อรถมาสามปีแล้วนะ <coughs> ใช้มาสามปีแล้ว เอ่อเกียร์เนี่ยน้ำมันรั่วนะครับน้ำมันรั่วเยิ้มซึมรอบเลย เนี่ยรอบตัวมันเลยนะครับ ยันข้างล่างเลยนะไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับนี่น้ำมันเกียร์นะ นี่คือน้ำมันเกียร์นะครับ ถ่ายออกมาน้ำมันเกียร์ เอ่อน่าจะมีอยู่ประมาณสักสามลิตรนั่นแหละนะครับก็เยอะอยู่นะไม่ได้น้อยนะครับ อย่างอื่นก็ตามสภาพของเครื่องยนต์อายุเยอะๆนะครับเพราะว่าเคยทำน่าจะเคยทำฝาสูบมาตั้งแต่เจ้าของเก่าหรือเปล่านะ เพราะมีรอยนะครับ <coughs> โอ้ย ท่อก็เริ่มผุแล้ว ท่อน้ำนะครับเริ่มผุแล้ว ตัวนี้ก็คือยกลงนะครับยกลง รหัสเกียร์ก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู อาร์ เอ นะครับเป็นเกียร์ตรงรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ ทุกวันนี้รุ่นนี้ก็จะหาเริ่มหายากแล้วนะครับสภาพดีๆที่สวยนะ ตัวเครื่องนะครับ คันนี้ข้างล่างก็เริ่มผุแล้ว <laughs> ชายล่างเริ่มผุนะครับไม่รู้อยู่แถวไหน มันสนิมขึ้นหมดเลยชายล่างบันไดอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาเครื่องลงเนาะ เอาเครื่องลงนะครับแล้วก็ล้างนะครับล้างห้องเครื่องทั้งหมดนะครับมีรื้ออย่างนี้เลยนะเพราะว่าทำงานสะดวกสบาย เอ่อพวกคานช่วงล่างก็ไม่ต้องรื้อนะครับแต่ถ้าจะรื้อกันในเมื่อ เอ่อต้อง service พวกเอ่อ rack ลูกหมากอะไรพวกนี้รุ่นนี้จะไม่มี เอ บี เอส นะครับเป็นรุ่นธรรมดาไม่มี เอ บี เอส การเปลี่ยนเครื่องข้ามสายพันธุ์เนี่ย หรือว่าข้ามรุ่น เอ่อผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ เราเปลี่ยนข้ามรุ่นเนี่ยข้ามได้ไหมได้นะครับ เดิมๆ แจ๊ส gd หนึ่ง สอง หรือว่าพวกเนี้ย gd สอง นะครับ ก็จะเป็นพวก ไอ ดี เอส ไอ นะ เอ่อ เป็นแปดหัวเทียนนะครับ เราก็จะขยับมาเปลี่ยนเป็น VTEC ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จาก VTEC ตัวนี้จะขยับมาเปลี่ยนอะไรอ่ะ ก็ต้องขยับมาเปลี่ยน iVTEC นะครับ เป็น iVTEC แต่ด้วยที่ว่า ถ้าเครื่องมันยังมีแล้วสภาพได้มาสวยๆเนี่ย ผมก็อยากให้ใช้ของเดิมไงนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะจะใช้บล็อกแบบเดิมรุ่นเดิมนะครับ แท่นเครื่องตรงนะครับ แท่นเกียร์ตรงหมดเลยทุกอย่างตรงหมด ค่าแรงยกขึ้นลงเนี่ยสายไฟเนี่ยตรงหมดเลยนะ สายไฟนี่ตรงหมด ค่าแรงยกขึ้นลง สามพัน นะครับ เพื่อจะเอาเงินส่วนต่างเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ช่วงลงช่วงล่าง พี่ไม่ต้องไปคิดว่าอนาคตมันจะพังแล้วหายากนะ เพราะว่ากว่ามันจะพังก็นานนะครับ เครื่องตัวใหม่ที่ผมจะยกสายให้ บอกเลยว่าสภาพโคตรดีอ่ะ สวยเลย จังหวะมันไปเจอพอดี แล้วก็โทรไปหาเจ้าของรถนะครับ บอกว่าพี่โหเนี่ย <laughs> เจอแล้วสวยเลย ไปวันแรกเจอเลยนะครับ แล้วเครื่องเพิ่งเข้านะครับ เครื่องเพิ่งเข้า อ่า ที่ผมยังอยากให้เจ้าของยังใช้บล็อกเดิมก็คือว่าบล็อกเดิมแบบตัวใหม่แต่เป็นรุ่นตรงรุ่นเลยนะ ก็ถ้าเรามาใช้พวก เอ่อ ไอ ดี เอส ไอ เนาะ อย่างฝาหน้าเนี่ยเราสลับได้นะครับ สลับเปลี่ยนใช้แท่นเดิมนะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาแปลงตัวนี้ ต้องมาแปลงแท่นนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เพลาจะไม่ตรงกัน ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเพิ่มขึ้น ก็ต้องมีค่าดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงวางเครื่องใหม่ แล้วก็ทำสายไฟใหม่นะครับ ลิงก์ข้างในใหม่นะครับ สายไฟเนี่ยไวริ่งข้างในใหม่เลยนะครับ ก็ต้องถอดพวกคอนโซลพวกอะไรออก แล้วก็จ้ำสายไฟใหม่นะครับ ก็ผมน่าทำได้นะครับ ทำได้ แต่ถ้ามันมีของเดิมที่ในสภาพสวยๆเหมือนกันนะครับ ก็จะเลือกใช้ของเดิมนะครับ แล้วก็มันก็เสียเวลาแค่ยกขึ้นยกลงเฉยๆนะครับ เก็บงาน แล้วก็เอาค่าแรงเนี่ย ได้ค่าเงินอย่างอื่นเนี่ย คันนี้ เอ่อ ถ้ารวมของเหลวแล้วไม่ข้าม ไม่ข้ามนะครับ ไม่ข้าม สี่หมื่น ไม่ข้าม สี่หมื่น นะครับ นอกจากว่ามันจะมีเรื่องเนี่ย เอาไฟหน้าไปทำ เอ่อ พวกเพลาขับเนี่ย ลูกยางเพลาขับ เอ่อ ขาด แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นนะครับ จุกจุกจิกจิก แต่ถ้าพูดในมิติของเฉพาะการวางเครื่องนะครับ ก็จบงบที่ว่าไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ คันนี้นะ แต่ถ้าเราแปลงเมื่อไหร่นะครับ แปลงเมื่อไหร่เนี่ยค่าแรงจะ เป็น ทวีคูณเลย จากหลักพันค่าแรงจะเป็นหลักหมื่นนะครับ นะฮะสำหรับสำหรับผมนะครับค่าแรงก็จะเป็นหลักหมื่น อันนี้เดี๋ยวจะยกลงนะครับจะยกลงเดี๋ยวพาไปดูเครื่องตัวใหม่นะครับ พาไปดูเครื่องตัวใหม่ อันนี้เครื่องตัวใหม่นะ สวยป่ะ สวยไหมอ่ะ นี่ครับเครื่องตัวใหม่นะครับ ท่อน้ำสวยๆเลยยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องนี้ยังไม่ได้ล้างนะ นี่ แบกมาเมื่อวานใส่รถตู้มานะ นี่ครับดูโดยรวมนะครับนี่เห็นไหม ครับ อันนี้ผมถ่ายให้เจ้าของดูเลยนะใกล้ๆเลยนะครับ เมื่อวานมันไม่มีเวลาครับนี่ เนี่ยยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังขาวๆนี่นะครับ คอมแอร์อยู่ครบนะครับคอมแอร์ได้ชาร์จได้หมดเลยนะครับ สายไฟตรงนะสายไฟตรงเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องมาเสียค่าแรงในการดัดแปลงนะครับ กว่าตัวนี้กว่ามันจะเสียอีกนานนะครับถ้าใช้ดีแล้วก็ท่อเสียก็มาตรงนะครับท่อเสียมาตรงฝาครอบอยู่นี่นะครับ นี่ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับหนึ่งตัว นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะเดี๋ยวเดินพาไปดูอีกรอบนะมันมีท่อฮีเตอร์นะครับ นี่ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยยังแห้งๆอยู่นะครับไม่เยิ้มนะเครื่องไม่เยิ้มนะครับ นี่มีตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้หน่อยนึงนะครับไม่เยิ้มนะครับ เครื่องแห้งนะครับ มาดูด้านหน้า ดูด้านหน้านะครับ นี่สายไฟสายกาวนะครับครบ แล้วก็ ลูกรอกเห็นไหม นี่ สวย นะครับ สวยๆเลย แจ๋วเลยนะครับ มั่นใจได้นะครับว่า ผมเลือกให้แบบว่าดีๆถ้าไม่มีจริงๆอ่ะก็คือจะคุยกับเจ้าของก่อนว่า เปลี่ยนเป็น ไอ วี เทค เลยนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆแต่ผมไปเห็นตัวนี้ไง แล้วเครื่องเพิ่งเข้านะครับนี่เครื่องเพิ่งเข้า นี่นะครับ เครื่องเพิ่งเข้า ฝาครอบยังสวยๆอยู่เลย นะครับฝาครอบสวยๆเลยนะครับ วันนี้ถลอกนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้ แต่เขาให้ฝาใหม่มานะให้ฝาใหม่มานะครับ เนี่ยยังไม่ได้ล้างนะเครื่องยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ เนี่ยครับ ก็หายากนะ สภาพแบบนี้นะครับ ส่วนมากที่ไปที่ร้านก็จะเจอแต่เครื่องไม่มีเกียร์ เพราะว่าเขาถอดเกียร์ขายนะครับ เกียร์หลายบาทนะครับ เกียร์สองหมื่นกว่านะครับ เกียร์สองหมื่นกว่า เพราะว่าเกียร์รุ่นนี้เริ่มหายากแล้วนะ ไปไปที่ร้านเจอแต่ เจอแต่อะไรนะ <laughs> เจอแต่เครื่องไม่มีเกียร์ มีแต่ตัวนี้ครับ เหลือตัวเดียวด้วยนะครับ เหลือตัวเดียว สายไฟนิ่มๆนะครับ สายไฟนิ่มๆเลย แห้งดีนะครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ผ่านการล้างวางโชว์ขายนะครับ เครื่องเพิ่งเข้า ก็จังหวะมันได้ จังหวะมันได้ก็ต้องรีบไปเอานะครับ ต้องรีบไปเอา เราหรือเจ้าของรถให้โอนเงินมาเลย แกก็โอนเงินมาให้ ผมก็เลยเอาเครื่องมาครับ ไม่งั้นผมก็ยังไม่ได้เอามา เขาบอกว่ามันอยู่ไม่นานนะครับ เครื่องแบบนี้แป๊บเดียวไปเลย สภาพแบบนี้นะครับ เครื่องเขาขายไวมากนะ แป๊บเดียวเลย ขายยังไวเลยนะ เครื่องนะ เห็นไหมสวยเลยฮะ ถ้าผมว่าใช้จนรถผุอะ <laughs> ใช้จนรถผุนะครับ มันก็จะพัง อันนี้ก็ของเดิมๆติดรถมาก็สามปีนะ อยู่กับเจ้าของเดิมเขาแล้วก็มาอยู่กับเจ้าของใหม่สามปีนะครับ ส่วนพวกเนี้ยอาจจะเป็นก็ต้องเนี่ยต้องดูว่าต้องเปลี่ยนหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้านานๆเครื่องอาจจะสถาน ถ้าไม่สถาน แต่ผมลองแล้วมันก็ไม่ได้สถานอะไรนะ แต่ถ้ามันทรุดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะมาทดแทนเรื่องพวกนี้แหละนะครับ แท่นเครื่องสามลูกอะไรประมาณนี้นะ ถ้า <coughs> ถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น iVTEC ก็ต้องเสียเงินค่าดัดแปลงนะครับ วายสายไฟทำแอร์ใหม่อะไรใหม่นะครับ ก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ค่าแรง แต่ถ้ายกเครื่องบล็อกตรงกันเลยใส่นี่ ค่าแรงแค่หลักพัน ค่าแรง สามพัน บาทนะครับ ยกขึ้นลงเนี่ย สามพัน นะ ยกขึ้นลงเนี่ย แล้วก็เก็บงานทำนู่นนี่นั่นให้ สามพัน บาทนะครับ ก็คิดแค่นี้ครับ ผมว่าผมคิดราคาไม่แพงนะนะครับ ส่วนพวก พวกเพลาพวกอะไรก็ว่ากันไปตามอาการนะครับ ก็คิดเงินกันไป เห็นไหม เอ่อ เซ็นเซอร์ โอ ทู นะครับ เห็นไหม อยู่ที่ท่อไอเสียนะครับ อยู่ที่คอเขาไอเสียเหมือนกับตัวนั้นเลย เหมือนกันเลยนะครับ หายาก มันหายากนะครับ ที่เป็นตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นเลย หายากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยกลง รอนานๆก็ได้ได้ทำวางเครื่องสักที Honda ก็โอเคอยู่นะ ทำได้นะ ก็อย่างเรื่องไวริ่งสายไฟก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ สำหรับ Honda เอ่อ อย่าง ไอ ดี เอส ไอ แปด หัวเทียนเนี่ย แล้วก็มาวางเป็น VTEC ก็ได้ หรือว่าจะ iVTEC ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องสัญญาณ speed เนี่ย ไม่ต้องมาสนใจนะครับ มันไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยสัญญาณ speed ความเร็ว พวงมาลัยไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอ่อ ถ้าเป็น iVTEC เนี่ย shift เกียร์จะใช้ไม่ได้นะ shift ที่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 พวงมาลัยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย มันจะใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นเครื่องคนละรุ่นแล้ว มันเป็น จี อี แล้ว มันเป็น Jazz จี อี นะครับ Jazz จี อี มันก็จะไม่มี shift เกียร์นะ แต่ถ้ารุ่นนี้มันจะมีบวกลบอยู่ที่พวงมาลัย มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เนี่ย เราวางเครื่องตัวนี้เข้าไปก็คือสามารถใช้บวกลบได้เหมือนเดิมนะครับ มันใช้ครบๆอ่ะนะครับ แล้วก็อีกนานกว่าจะพังกว่าเราดูแลดีๆนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยน Honda แท้ๆใส่ แล้วก็เกียร์นี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที เนาะ เกียร์ ซี วี ที แต่ก้านวัดเนี่ยรุ่นนี้นะอย่าไปเชื่อนะครับ ก้านวัด ก้านวัดนี่จะเป็นเอ่อ เอ ที เอฟ แต่จริงๆมันใช้กันได้นะ น้ำมันมันใช้กันได้นะครับ เพราะก็ดูในข้อมูลแต่ดูในข้อมูลแล้วนะว่าเอ่อ Jazz gd เนี่ย เกียร์มันเนี่ย น้ำมันเกียร์ เอ ที เอฟ ของ Honda นะครับ กับ ซี วี ที Honda ก็ใช้ร่วมกันได้ เกียร์เป็น ซี วี ที แต่ก้านเป็นงี้นะ นี่ครับ เป็น เอ ที เอฟ นะ เป็น เอ ที เอฟ แต่เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับ ก็เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันก็ใช้ ซี วี ที ไปเลยนะครับ ซี วี ที ของ Honda นะ Honda เลยนะครับ ของ Honda ไม่แพงหรอกครับ สามจุด มัน มันจำนวนลิตรมัน สามจุดเจ็ด ลิตรเองมัน สาม สามจุดห้า หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละนะครับ เนี่ยถ่ายแล้วถ่ายอีก นี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีก นี่ ไม่สกปรกนะ นี่ แวบนะ อ๋อ เครื่องใช้น้อยมากเลย เครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะดูเรื่องหม้อน้ำอีกทีนะ ถ้าหม้อน้ำมันโทรมไม่ดีก็จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเพื่อให้ใช้ตัวนี้ได้นานๆ เสียดายนะ ท่อตัด <laughs> ถ้าไม่ตัดท่อนี่ใช้ท่อน้ำได้อีก ถ้าไม่ตัดนะครับ ใช้ได้อีกนะ เพราะว่ามันตรงนะครับ มันตรงรุ่นนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นญี่ปุ่นมันจะเป็น Honda Fit นะครับ Honda Fit เอฟ ไอ ที อ่ะนะครับ Honda Fit แต่บ้านเราก็เป็น Jazz นะ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ งานแบบนี้นานๆก็จะได้ทำทีสมัยก่อนนี่ทำทุกวัน งานดัดแปลงงานวางเครื่องทำทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าผม เปิดอู่มาด้วย การดัดแปลงเครื่องวางเครื่องข้ามสายพันธุ์นะครับ อย่าง Vios เนี่ยเอาเครื่อง แอล สิบห้า iVTEC ไปใส่ ก็ได้นะ เพราะเครื่องมันถูก แอล สิบห้า iVTEC นะครับ ถ้าเป็น Vios แต่ถ้าเป็นเป็น เป็น เอ็น แซด นะครับ ถ้าเป็น เอ็น แซด เครื่องมันแพงมากเลยตอนนี้นะครับ สามหมื่น กว่า ไม่รู้แพงอะไรนะครับ แต่เครื่อง iVTEC จะถูกกว่าเครื่อง VTEC นะครับ เพราะว่าเครื่อง VTEC ตัวนี้มันจำนวนมันเริ่มน้อยลงนะครับ iVTEC มันเกลื่อน มันก็เลยถูกกว่า แต่เครื่องถูกก็จริง ก็ต้องมาแลกกับการ ดัดแปลงติดตั้งแท่นใหม่ วางแท่นใหม่นะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกันเลยนะ นะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนละโลกเลย เกียร์มันคนละทรงเลย แต่ระบบไฟเนี่ยมันใช้ระบบไฟเดิมได้นะครับ ใช้กล่องเดิม ใช้สายไฟเดิมนะครับ เป็นพวก เกียร์มันก็คล้ายๆกัน แต่เนี่ยตัวนี้มันจะไม่เหมือนเลย เราก็ต้องมารื้อหน้ารื้อฝาหน้าอะไรเงี้ยสลับนะครับ สลับฝาตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัว iVTEC ก็คือเป็นการพัฒนาของของรถยนต์นะครับ ของเครื่องยนต์เขาจะไม่อยู่กับที่ แต่โครงสร้างอ่ะมันก็ยังใช้กันได้อยู่นะครับขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ หรือขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวไฟส่งไปทำใหม่ เหลืองแล้ว มันเหลืองแล้ว เดี๋ยวส่งไปทำใหม่นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ